สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้สดใสกับเราสองคนค่ะแจ๊กกะลีนค่ะ I'm a baby girl
โอ้โหน่ารักมากบอบบี้นะคะ
ค่ะ รีเลย
ค่ะ วันนี้อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหระดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะอุ้ยสดใสแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น Barbie girl นะคะสุขภาพดี
เพราะว่า DB9 นั่นเองแม่
นี่แหละค่ะ เราบอกเลยนะคะ มีสมุนไพรถึง 9 ชนิด รับประทานวันละ 2 เม็ดเท่านั้นนะคะ เสริมภูมิต้านทานนะคะ ดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองคุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุก แถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟงาดำอีก 10 ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟงาดำอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
026669456 นั่นเองนะคะสามารถสแกน
ค่ะ
QR Code หรือว่า add ไลน์หน้าจอได้เลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าจัดบริการจัดส่งฟร
ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะก็รีบโทรกันมาสอบถามกันมาเยอะๆได้เลยนะคะเอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูหนุ่มหล่อว่าที่นักแสดงน้องใหม่
ี ค่ะ ใครฮะ
เมื่อก่อนเขาเป็นบอยแบนด์ดังมากน้องไดร์ม่อนแม่
อืม อุ๊ยน่ารัก
คือเราต้องเรียกว่าลูกค่ะเพราะว่าเรียนอยู่ม .6 อยู่เลยแม่น้องไดร์ม่อนนรกรนั่นเองนะคะล่าสุดมีผลงานเรื่องซีรีส์นะคะ
ลูก <laughs> ค่ะ ค่ะ
Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันค่ะซึ่งเล่นกับน้องเอิญเอิญนะคะเรื่องนี้เนี่ยเขารับบทเป็นแบบแนวแบดบอยนิดนึง
อืม ใช่ค่ะ
ตรงกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องราวของเด็กที่แบบว่าตามหาฝัน
อ่า
ซึ่งจริงก็คล้ายกับชีวิตของน้องไดร์ม่อนนะคะที่
ค่ะ
เป็นสมาชิกวง Last One
อืม
นะคะซึ่งวงนี้เขาก็ดังมากนะคะแต่ว่าตอนนี้เขามาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วด้วยมีทั้งผลงานเพลงนะคะแล้วก็ละครด้วยนะคะเพลงเนี่ยร้องกับน้องเอิญเอิญนางเอกในเรื่องจะเป็นยังไงแล้วตัวจริงน้องไดร์ม่อนหล่อหรือเปล่าไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับเออโอเคโอเคก็เป็นการละไม่ใช่การละเล่นเลยเป็น <laughs> เป็นละครเรื่องแรกครับผมก็เป็นก็เหมือนกับว่าก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับเพราะว่าจริงๆเราเป็นสายศิลปินอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเข้ามาแสดงเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคตื่นเต้นอะไรเงี้ยก็จริงๆตอนที่รู้บทบาทแล้วก็รู้สึกว่า โอเคเรามาออดิชั่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ดูหนังเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วพอเราดูหนังเยอะแล้วเราก็หยิบตรงนู้นหยิบตรงนี้เวลาคนอื่นเขา acting เงี้ยเขา acting ยังไงนะอะไรเงี้ยเราก็ลองแบบเอามาปรับใช้กับเราดูตอนออดิชั่นอะไรเงี้ยครับตอนแรกเราได้ออดิชั่นบทสกายแต่ว่าพอแบบพออดิชั่นไปออดิชั่นมาเขาเหมือนกับว่ารู้สึกว่า character ของฉลามอะครับมันเหมาะกับมอนมากกว่าผมคิดอันนี้ผมคิดว่านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฉลามน่าจะเป็นคนที่หน้าตึงอะไรเงี้ยครับเออใช่เราเป็นคนหน้าตึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกนะครับแต่ว่าแบบตัวละครมัน character มันใช่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมว่าเขาเป็นคนที่ ถ้าออกมาคือคนหมั่นไส้เป็นตัว shot feel จริงๆบทนี้มันยากไงผมรู้สึกว่า มันยากตรงที่แบบเราจะต้องแบบเข้าใจตัวละครมากๆเวลาโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบเออเวลาตัวละครมันเสียใจมันต้องร้องไห้หรือเปล่าหรือว่ามันต้องอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้อง work กับตัวเองหนักพอสมควรใช่ครับแล้วก็แต่จริงๆเรื่อง character เรื่องหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันเข้าทางอยู่ละ เลยไม่ยากมากแต่ว่าน่าจะยากเรื่องของบทอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะเป็นซีนอารมณ์ครับซีนอารมณ์ใช่เวลาเข้ากับพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยครับใช่เราก็รู้สึกว่าเกรงๆหน่อยครับว่าแบบเออนิดนิดนึงว่าเอ้ยเราจะแบบควรร้องไห้ดีไหมซีนเนี้ยอะไรเงี้ยครับพี่บอยก็บอกว่าเออเราได้มีโอกาสได้คุยกับพี่บอยอะไรเงี้ยครับพี่บอยก็บอกว่า ก็ ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องถ้าไม่อยากร้องก็ <laughs> ไม่ต้องร้องแล้วแต่ตัวละครผมว่ายากกว่าแล้วมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ผมว่าข้อดีคือการที่เราอ่ะ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่เราคิดอะไรก็การแสดงเริ่มจากศูนย์ครับแต่ว่าเรามีพื้นฐานทางด้านการแสดงมานิดนึงเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปเรียนมาก่อนหน้านี้เมื่อก่อนที่จะมาออดิชั่นประมาณสัก2-3 ปีก่อนที่จะมาเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ จริงๆชอบมากๆครับชอบเพราะว่า ก็อย่างที่บอกผมอ่ะเป็นคนที่ดูหนังแล้วผมอ่ะอยากจะเห็นตัวเองอ่ะอยู่ในอยากจะมีผลงานสักแบบหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบเออเราเกิดมาในชีวิตหนึ่งก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นครับผมจะได้เห็นหน้าตัวเองใน SF จริงๆจริงๆบอกเลยว่ามีหลายเพลงมากครับแต่ว่าเพลงที่เพิ่งปล่อยไปนะครับก็เพลงที่หนึ่งก็คือ You're My First Love You're My First Love นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับร้องเป็นศิลปินทั้ง 19 คนร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเยอะๆหน่อยก็จะเป็นเพลงธีมของละครครับ ใช่แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่ตอนนี้กำลังจะปล่อยครับผม6โมงเย็นนี้ก็เป็นเพลงชื่อว่า Across the Sky ครับผมมีม่อนมีบอสมีเอิร์นร้องด้วยกันครับเอ่มต้องอาจจะต้องติดตามรอครับผมแต่บอกว่าก็น่าจะมีอะไรอย่างงี้ ครับผม
อืม
ใช่น่ารักแล้วก็ปังมากนะคะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะเรียนม.6
ใช่ค่ะ
กำลังขึ้นปีหนึ่ง
อุ้ยก็
ตอนนี้เรียนกศนอยู่
กรุบกริบเขา
ไม่กล้าแตะเลยนะคะเรียกว่าลูก
อุ้ย
น้องไดร์ม่อนลูกชาย
มา
ค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มนะคะน้องแชมป์นครินทร์หรือไมยราพนะคะอุ้ย
อู้เขาดังมากแรปเปอร์
แรปเปอร์ชื่อดังจริงๆอย่างที่น้องจักรินบอกนะคะเขาได้เป็นศิลปินรับเชิญนะคะให้กับศิลปินวงนะคะ
ใช่ ไมยราพเฮโย
Three Man Down
ศิลปินวง Three Man Down ศิลปง
นี่แล้วเขามีแขกรับเชิญนะคะแค่2คนนะคะคือน้องแชมป์แล้วก็ทีเจเขาบอกตอนแรกๆที่พี่ๆนะคะติดต่อมาตื่นเต้นมากรับเลยเพราะว่าเขาว่าเคยร่วมงานเพลงกันมานะคะเพลงเก็บไว้ในใจไม่พอเขาบอกว่าตอนนี้61ล้านวิวแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ล้านวิวแล้วปังมาก
แล้วต่อไปนะคะเขาก็จะมีคอนเสิร์ตของค่ายโคตรยับ ปาร์ตี้
ใช่
นั่นแหละเขาบอกว่า 30 กันยานี้นะคะ หาซื้อบัตรได้เลยเขาบอกว่าอย่าคิดว่าเป็นคอนเสิร์ต คิดว่าเป็นปาร์ตี้คอนเสิร์ตมาสังสรรค์มาร่วมสนุกกัน
อ๋อ festival ชาวยักษ์
แล้วก็มีเพลงแบบ underground ใครที่แบบเป็นขา
ค่ะ
underground นะคะไปฟังได้นะคะ
อืม
รวมถึงเดือนกันยานี้นะคะ คอยฟังเพลงเศร้าๆของน้องแชมป์จะเป็นยังไงรวมถึงคอนเสิร์ตไปฟังน้องแชมป์กันเลยค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่าการแข่งรอบชิงอีก เพราะว่าด้วยความที่ guest ของทีมแมนดาวมี2คนนะ มีพี่ยูบอยทีเจมีกับผม พี่เต๋าไม่มีทางผิดแน่นอน ถ้าผมผิดเนี่ย เป็นตาบาปในชีวิต ไม่ใช่แค่ของเรา ของพี่ๆทีมแมนดาวด้วย ก็เลยเก่งมากเป็นพิเศษ
แต่วันนั้น
เอาเลยครับผมเอาเลย เพราะว่าพี่กิตเขาเคยพูดกับผมว่าตอนทำเพลงด้วยกันเขาบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงมีคอนเสิร์ตเอ้ยถ้ากูมีคอนเสิร์ตใหญ่มึงต้องมานะอะไรอย่างเงี้ยพอเขาชวนผมก็แบบไม่ปฏิเสธอะไรเลยผมว่าเอาเลยใช่แต่61 ล้านวิวแล้วครับตอนนี้เพลงนี้
แล้วก็มาถึงคอนเสิร์ตของค่ายเราด้วยเนาะ
ครับผม วันที่ 30 กันยายนนี้ครับผมโคตรยับปาร์ตี้ครับผมก็เปิดขายบัตรแล้วก็สามารถซื้อได้แล้วครับผม จริง ๆ มันมีหลายอย่างมากครับผมที่ไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียวอ่ะอยากให้ไปสัมผัสเองครับผมว่ามันสนุกแน่นอนแล้วก็ปั่นป่วนแน่นอนครับเป็นปาร์ตี้เดี๋ยวครับอย่าเรียกว่าคอนเสิร์ตเป็นปาร์ตี้ใช่เน้นแบบเหมือนเจอเพื่อนเจอสังสรรค์กันอะไรกันแบบนั้น
แล้วตัวแชมป์เองเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างสำหรับครั้งนี้
เตรียมตัวนะครับผม พูดได้ไหมนะ <laughs> ก็ตอนนี้กำลังแบบว่าเตรียมตัวแบบว่าท่องเนื้อเพลงครับผม เพราะว่าในงานผมจะร้องเพลงที่ไม่ค่อยได้ร้องใช่จะเป็นเพลงที่แบบว่าค่อนข้างจะ underground หน่อย ก็จะเป็นเพลงแบบ เน้นแบบแรปล้วนๆสำหรับผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเตรียมของไปยังไงนะ แต่ผมคือแบบเพลง underground แบบแรปล้วนๆใช่ผมก็เลยต้องจำเนื้อเพลงเยอะกว่าคนอื่น
ทำไม
สำหรับผม เพราะว่า
ทำไมถึงเลือกธีมนี้มาสำหรับ
เพราะรู้สึกว่าในงานวันนั้นน่าจะมีแต่พวกกันเองเนี่ยแบบว่ามาสังสรรค์ปาร์ตี้กันมีอะไรเงี้ยก็อยากเล่นเพลงที่เราอยากจะเล่นอะไรเงี้ยครับผมเดือนหน้าครับผมมีการปล่อยเพลงใหม่แน่นอนครับผมแต่ว่ายังไม่บอกว่าชื่อเพลงอะไรก็รอติดตามได้ครับผม
อ่า อ่า
แนวเพลงเป็นเศร้าแบบ medium เศร้าแบบ medium
อ่า
สนุกนิดนึงแต่ความหมายเจ็บจึกแน่นอน
มาจากประสบการณ์จริงเลยไหม
จริงบ้างไม่จริงบ้างครับ <laughs> จุดเริ่มต้นของผมก็จะ หาดนตรีก่อนครับผมที่เราชอบอะไรเงี้ย แล้วก็มาหาคอนเซปต์ แล้วก็มานั่งเขียน hook ก่อน แล้วก็ค่อยเขียนเนื้อที่เหลืออะไรเงี้ย แค่นั้นเลยครับ
แล้วทุกครั้งแรงบันดาลใจมาจากอะไรอ่ะในการทำเพลงในเนื้อเพลงหรืออะไรพวกเนี้ย
แล้วแต่แบบว่าสถานการณ์ครับผม บางทีเราได้ยินเพื่อนพูดประโยคเนี้ยแม่งแปลกดีว่าอะไรเงี้ยผมก็จะจำไว้อะไรเงี้ย อย่างเพลงนี้เกิดจากนั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้าแม่งได้เฉย เออใช่ก็เลยได้เลย ความคาดหวังของผมคือ ขอให้ได้ปล่อยก่อน ไม่ได้ปล่อยเพลงมาหลายเดือนแล้ว <laughs> ใช่
แอบเหงาใช่ไหมตอนไม่ได้ปล่อยเพลง
ใช่ เราเล่นเพลงเดิมๆวนไปหลายรอบแล้ว อยากเล่นเพลงใหม่แล้วฮะ
นี
ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจคนยุคนี้จริงๆนะคะสำหรับหนุ่มแชมป์หรือว่าไมยราพนั่นเองก็ติดตามดูผลงานเพลงแล้วก็คอนเสิร์ต
่ จริง ค่ะ
30 กันยายนนี้ด้วยนะคะ
ถูกค่ะ